สวัสดีครับผมออฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับหรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์วันนี้เราก็เดินทางมาเจอกันในคลิป EP ที่ 92 นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่งมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ โดยผมเนี่ย จะทำเป็นคลิปเสียงนะครับโดยผมก็พูดนี่แหละ แล้วก็ไปเปลี่ยน ในเสียงโปรแกรมเอา ซึ่งเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนนี้น่าสนใจเป็นอย่างมาก น้องก็ได้แสดงความรู้สึกของตัวเองเข้ามาในไลน์ของผมนี่แหละ แต่ก็โดยสังเขป ผมเองก็ได้คุยกับน้อง โอ้โหเรื่องราวของน้องมันน่าสนใจมาก เสียระดับหลักล้านนะครับ แล้วผมก็ขออนุญาตน้องนะครับบอกว่าเดี๋ยวพี่จะนำเรื่องราวของเรามาทำคลิปได้ไหม น้องบอกว่าได้ครับพี่อ๊อฟ แล้วผมก็ให้น้องน่ะ ตั้งชื่อตัวเองขึ้นมา แล้วผมก็ได้ชื่อน้องต่ายนะครับ คือชื่อนามสมมุติ ผมเองก็สอนน้องไปในตัวด้วยนะครับบอกว่าวิธีเอาตัวเองออกมาจากพนันไลน์ต้องทำอย่างไร และอีกส่วนหนึ่งก็คือน้องผู้หญิงคนนี้ ก็ได้ติดตามผมมาประมาณ2 เดือนแล้ว แต่ก็อย่างว่าครับ ชีวิตของคนเราอ่ะ มันไม่แน่นอน ถ้าเราทำงานน่ะมันได้แน่นอนแต่ถ้าเราเล่นพนันน่ะเสียแน่นอนนะครับ ทุกคนพร้อมหรือยัง ผมเองพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผม
สวัสดีค่ะพี่อ๊อฟ หนูติดตามพี่จากช่อง YouTube ค่ะ หนูชื่อตาย อายุ 39 ปี อาชีพครูนะคะ สอนอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี เริ่มต้นจากหนูเป็นคนชอบเล่นเกมค่ะ จำพวกไพ่ดัมมี่ค่ะ ตอนนั้น หนูติดมากค่ะ ว่างจากการสอนก็จะเล่นตลอดเวลา และก็เล่นมาเรื่อยๆ จนเข้าปี 2565 ได้เห็นโฆษณาเว็บพนันในเฟซ ก็คือไพ่บาคาร่า แทงง่าย รู้ผลเร็ว แค่คุณแทงถูกก็รับเงินไป แถมยังมีโอกาสชนะรางวัลโบนัสอีกด้วย หนูก็เกิดความสนใจ จึงได้ทำการสมัคร และก็เติมเงินเข้าไปครั้งแรก 300 บาท ผลปรากฏว่าเสียหมดค่ะ แล้วหนูก็หยุดเล่น ในใจคิดว่าตัวเองดวงไม่ดี และหลังจากนั้น ก็ไม่ค่อยได้เล่นอีกเลย แต่ยังเล่นเกมดัมมี่อยู่นะคะ คือยังไม่สนใจเว็บพนัน พอเข้าปี 2566 เริ่มมีเวลาว่างมากขึ้น ช่วงนักเรียนปิดเทอม หนูก็มีงานที่ต้องเคลียร์ที่โรงเรียน ช่วงนั้นก็เครียด หงุดหงิด อยากได้รายได้พิเศษ ก็นึกถึงเว็บพนัน และได้เติมเงินเข้าไปเล่น ฝากไป 300 บาท แทงมั่วๆ บวกมา 600 บาท แล้วก็แจ้งถอน เงินก็เข้า ง่ายมาก สะดวกรวดเร็วทันใจ และในคืนวันนั้น หนูก็นอนคิดว่าถ้าเราเปลี่ยนจากการเล่นดัมมี่ วงเล็บเกมที่ไม่ได้เงิน มาหาเงินจากเว็บพนันคือเล่นบาคาร่าวงเล็บ เกมที่ได้เงินดีกว่าไหม และก็ได้เข้าศึกษาอัตราการจ่ายโบนัส ลักษณะเข้าไพ่ต่างๆ การเลือกห้องแทงจนพอมีความรู้ และหลังจากนั้นมา หนูก็เติมเล่นเกือบทุกวัน ตั้งงบไว้ที่ 2,000 บาทต่อวัน ลงไม้ละ 100 บาท บางทีก็มีโบนัส 50 บาท หรือ 20 บาท วงเล็บมักน้อย หนูได้กำไรเกือบทุกวัน วันละ 150 บาทถึง 200 บาทค่ะ เวลาเล่นของหนูคือหลังจากเลิกเรียนไปแล้ว มีเวลาว่างเยอะมาก มีชั่วโมงเล่นกับพนันเยอะมาก จนมีอยู่วันหนึ่ง หนูเติมเข้าไป 1,500 บาท ลองลงเสมอดู 50 บาท ปรากฏว่า ออกเสมอจริงๆ ได้มา 400 บาท ตาแรกก็ถูกแล้ว และลองไพ่คู่ดูว่ามันจะออกหรือเปล่า ตอนนั้นหนูลง 50 บาท ปรากฏว่าไพ่ของแดง จั่วได้ 10 โพธิ์ดำทั้งสองใบเลย หนูดีใจมาก เพราะตานี้หนูบวกมาอีก 550 บาท วงเล็บนับเฉพาะกำไรไพ่คู่นะครับ ในวันนั้นหนูได้ถอน 6,000 บาท นี่ก็คือภาพจำดีๆนั่นเอง และหนูก็เติมเล่นมาเรื่อยๆ จนเข้าเดือนพฤษภาคม 66 หนูเริ่มเห็นโฆษณาชวนเชื่อต่างๆ บอกว่าต้องแทงตามเฮีย เฮียพาบวก เติมน้อยได้น้อย เติมเยอะได้เยอะ ในครั้งก่อนหนูตั้งเป้าไว้วันละ 100 ถึง 200 บาท แต่วันนี้ใจก็อยากบวกเหมือนเขา แล้วก็เริ่มขยับเดิมพัน จากแทงไม้ละ100ถึง200 บาท เปลี่ยนมาเป็นไม้ละ300 บาทขึ้นไป ใช้วิธีเลือกห้อง ดูไพ่มังกรและปิงปอง หนูรอดูจังหวะ ถ้ามั่นใจแล้ว ก็ลงเดิมพัน ถ้าเสียก็จะแทงทบ สลับกับลงหนักๆในบางห้อง สมมติห้องนี้เสีย ก็ลงไม้หนักในห้องอื่น และในแต่ละครั้งหนูก็ได้กำไรค่ะ บางวันก็มีถึง 4,000 ถึง 5,000 บาท ยึดเป็นอาชีพได้เลย ตอนเช้าถึงตอนเย็นสอนนักเรียนหลังจากเลิกเรียนเลิกสอนเล่นบาคาร่าค่ะ เข้ากันดีมากเลย จนเงินเก็บในบัญชีเริ่มเยอะ คือมีประมาณ 300,000 กว่าบาทค่ะ ได้จากพนันแสนกว่าบาทค่ะ ที่เหลือเป็นเงินเก็บ หลังๆมาหนูเริ่มลงไม้ละ500ไม้ละ 1,000 เพราะหนูมั่นใจ คิดว่าต้องได้แน่ๆ จนสิ้นเดือนพฤษภาคม มีเงินจากการได้บาคาร่าอีก 38,000 บาท ตอนนี้ไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ยกให้บาคาร่าเป็นที่หนึ่งในใจของหนู หนูก็เล่าให้พวกเพื่อนๆฟัง แต่พวกเพื่อนๆของหนูเขาก็เตือน หนูว่าเกมนี้มันทำให้คนหมดจนไม่เหลืออะไรมาแล้วนะ หนูก็พูดว่าไม่หรอก ถ้าเราเล่นแบบมีสติมีสูตร มันต้องได้ทุกวันอย่างแน่นอน แล้วหนูก็บวกมาเรื่อยๆ เริ่มมีเงินในบัญชีเยอะขึ้น วันไหนบวกมาเยอะก็ชวนเพื่อนๆมาสังสรรค์ ยิ่งวันหยุดก็ยิ่งสนุก เพราะเงินมันหาง่าย เติมเข้าไปแค่1 นาทีก็ได้แล้ว700ถึง800 บาท หนูมีความคิดอย่างนี้นะคะ ได้ทั้งเงินเดือน ได้ทั้งเงินจากเว็บพนัน 2 แรงบวกสุดยอดมาก หนูยังคงเดินหน้าเติมเข้าเล่นเรื่อยๆค่ะ จนเข้าเดือนพฤศจิกายนปี 256 หนูได้เติมเงินเข้าไปเล่นปกติ รอบนี้เน็ตสะดุดบ่อยมาก หมุนบ่อย และไพ่ของเจ้ามือป๊อกบ่อยมาก หนูแทง3ไม้ ไม้ละ 1,000 บาท ผิดทั้ง3ไม้เลย ไม่ยอมค่ะ เติมเงินเข้าไป 5,000 บาท แทงไม้ละ 500 บาท 4 ไม้ ถูก1ไม้ ผิด3ไม้ แต่ละตาเน็ตหมุนตลอด และก็หมดอีก 5,000 บาท และก็เติมเข้าไปใหม่อีก 10,000 บาท เหมือนเดิมค่ะ ลงไม้น้อยๆ วงเล็บ 100ถึง200 บาท เน็ตดีมาก ถ้าลงไม้หนักๆ 2,000 ถึง 3,000 บาท เน็ตกากมากค่ะ ทักไปหาแอดมิน แอดมินบอกว่าเป็นจากสัญญาณเครือข่ายของหนูไม่ดี เน็ตของหนูเดือนละ600กว่าบาทค่ะ ในวันนั้นหนูยอมค่ะ เพราะว่ามันดึกแล้ว หมดไป 20,000 กว่าบาทค่ะ หนูคิดว่าไม่เป็นไรหรอก มันก็คือกำไร ก็เลยไม่อยากคิดมาก แล้วก็เข้านอนปกติ พอวันต่อมาวันนั้นเป็นวันเสาร์หนูหยุดค่ะ เติมเล่นแต่เช้าเลยข้าวยังไม่กิน รอบนี้โอน ไปแต่เช้าเลย แล้วก็โดนมันกินแต่เช้าเลย ตาแรก มันก็ป๊อกแล้ว ตาที่สองมันก็ป๊อกอีก หมดอีก10,000ค่ะพี่อ๊อฟ เริ่มเครียดแล้ว อาการหัวร้อนเริ่มกำเริบ เติมเข้าเล่นเรื่อยๆ ได้บ้าง เสียบ้าง โดยรวมก็ถูกไม้ละ300ถึง500บาท แต่ก็ผิดไม้หนักๆคือ 3,000 ถึง 5,000 บาท มันก็หมดค่ะ หนูจำได้ว่าครึ่งวันหนูโดนไป 50,000 บาทแล้ว เริ่มไม่ธรรมดาแล้ว ในตอนนั้นตัดสินใจหยุดไปแล้วพักหนึ่ง สงสัยอยู่ว่ามันโกงยังไง เติมเข้าไปใหม่อีก และก็โดนมันกินมาเรื่อยๆ แล้วก็หมดอีก 30,000 บาท ยังไม่ถึงวันเลยค่ะพี่อ๊อฟ เกือบแสนแล้วค่ะ ในตอนนั้นหนูเครียดค่ะ กินอะไรไม่ได้เลย คิดมากเรื่องเงิน แล้วก็หยุดเล่นค่ะ พอวันรุ่งขึ้น โดนวันอาทิตย์วันหยุดอีก หนูก็เติมเล่นเหมือนเดิม เติมเข้าไป 5,000 บาท แทงไม้แรกถูกเลยค่ะ บวกมา 1,000 บาท ไม่ถอนค่ะ มันค่ะ ยังไม่ได้ทุนคืนค่ะ เล่นต่อเรื่อยๆ เล่นไปเล่นมาหมดค่ะ พอหมดแล้วหนูก็เติมเข้าไปใหม่ ครั้งละ 5,000 ถึง 10,000 บาท เสียหมดค่ะ แล้วครึ่งวันหนูก็โดนไปอีก 40,000 บาท หนูเริ่มเครียดแล้ว เริ่มคิดมากเพราะเงินในบัญชีที่เคยมีเกือบ 500,000 เหลือไม่ถึง 300,000 บาท ในใจบอกว่าพอแล้วแต่ใจอยากเล่นค่ะ สุดท้ายก็โอนเงินไปเล่น ยิ่งตามทุนก็ยิ่งโดน บางทีโมโหก็ไลน์ไปถามแอดมินเว็บพนัน ว่าทำไมช่วงนี้ มันถึงไม่ปล่อยให้ได้เลย วงเล็บกินอย่างเดียวนะครับคำตอบจากแอดมินก็เหมือนเดิมค่ะ การพนันมีได้มีเสีย และในวันนั้นหนูก็หมดไปอีก 100,000 บาทจำได้ว่าเงินเก็บเหลืออยู่ 200,000 บาท บอกกับตัวเองว่าพอแล้วไม่เอาแล้ว และก็เลิกเล่นมาได้1 เดือน พอเข้าเดือนธันวาคมก็อดใจไม่ได้ วันหยุดเมื่อไหร่ก็เติมเงินเข้าไปเล่นค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เล่นไปเล่นมาก็หมด หนูก็เติมเข้าไปเล่นเรื่อยๆ เริ่มแทงหนักๆไม่ออกให้เลยวันนั้นหนูโดนไปอีก 30,000 บาท แล้วก็นอนไม่หลับเครียดคิดมาก วันต่อมาหนูก็เติมเล่นเรื่อยๆจนวันที่ 16 ธันวาคม 2566 หนูก็หมดเงินในบัญชีที่เคยมี 200,000 บาท วันนั้นหนูร้องไห้เสียใจสารภาพกับเพื่อนๆว่าตัวเองติดพนันบาคาร่าและหมดไป 500,000 บาทค่ะ เศร้ามากในตอนนั้นเงินไม่มีแล้วยืมเพื่อนกินข้าวดีนะที่พักฟรี ไปสอนในแต่ละวันก็เครียด แต่ก็เก็บอาการยิ้มตลอดเวลา แต่ข้างในร้อนรุ่มมากซึมเศร้าตลอดไม่อยากคุยกับใครเป็นอยู่อย่างนี้หลายวันค่ะ จนเข้าเดือนมกราคม 67 ได้ทำการยื่นกู้สหกรณ์ครูในจำนวนเงิน1 ล้านบาทค่ะ ผ่านไป2 อาทิตย์กว่าๆเรื่องก็อนุมัติเงินก็เข้า นี่เป็นการกู้ครั้งแรก ในรอบการเป็นครูมาหลายปี ที่จริงหนูกู้ได้เยอะกว่านี้นะคะพี่อ๊อฟแต่หนูเอาแค่นี้พอกลัวโดนหักเงินเดือนเยอะวงเล็บไม่เหลือใช้ค่ะ พอมีเงินหนูก็พยายามแล้วค่ะ จะหาวิธีต่างๆเพื่อไม่ให้ ตัวเองเข้าเล่น และสุดท้ายหนูก็หวนจนได้ค่ะ ในเดือนมีนาคม 67 หนูได้เติมเงินเข้าไปเล่นในตอนแรกก็ได้กำไรค่ะ มีได้ถอนบ้าง แต่ พอหลังๆหนูก็เริ่มเสียเหมือนเดิมค่ะพี่อ๊อฟ หวังจะเอาทุนคืนลงไม้หนักๆแล้วก็โดนมันกิน รอบนี้กลับมายากแล้วแล้วหนูก็ใจร้อนเติมเข้าเล่นเรื่อยๆโดนไปอีก 30,000 ถึง 40,000 บาทในวันนั้น หลังจากนั้นมาหนูก็เติมเล่นมาเรื่อยๆเริ่มใจใหญ่หัวร้อนเสียแล้วก็อยากตามทุนคืน เติมเข้าเล่นทุกวันเสียวันละ 20,000 ถึง 30,000 บาททุกๆวัน ติดหนักมากไม่เป็นอันกินอันนอนเลยค่ะ และพอเข้าเดือนสิงหาคม 67 จากเงินที่เคยมี1 ล้านบาทวงเล็บที่กู้มาในครั้งก่อนเหลือ200 บาทสุดท้าย เพราะหนูเสียทุกวันหมดเดือนละ 4-5 แสนบาท ในวันนั้นหนูเครียดจะเอาเชือกผูกคอตายแต่ก็คิดว่าเราเป็นครูนะ จะต้องสอนนักเรียนยังตายไม่ได้ ทุกวันนี้หนูก็ฟังคลิปของพี่อ๊อฟ เลิกมาได้เดือนกว่าแล้วฝากเงินเดือนไว้กับพี่ที่รู้ใจวงเล็บเป็นยิ่งกว่าแม่ไว้ใจได้ ก็ยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียเงินเกือบ2 ล้านบาทวงเล็บรวมได้เสียนะคะ ภายในระยะเวลาแค่1 ปีกว่าๆฝากเตือนสติทุกคนด้วยนะคะขอบคุณพี่อ๊อฟมากนะคะ
นั่นแหละครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้ ให้กำลังใจกันไปครับ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหน ถ้าคุณได้ไปพัวพันหรือไปยุ่งเกี่ยวกับพนันออนไลน์ ยังไงก็หมด เรื่องราวของครูที่ติดพนันออนไลน์เนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ เคยออกในทีวีมาแล้ว ก็คือมีอาจารย์ท่านหนึ่ง ติดพนันออนไลน์ แล้วก็เล่นมานะครับ ทีนี้ไอตอนแรกมันก็ได้กำไรนี่แหละ แต่พอนานๆไปอย่างที่ผมบอกแหละ ก็เกิดอาการหัวร้อน อยากตามทุนคืนวงเล็บเสียนะครับ แล้วก็ได้กู้หนี้ยืมสินเขาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์ครูเหมือนน้องผู้หญิงคนนี้แหละ จนตัวเอง ชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับหนี้สินเยอะแล้วก็ได้ลาออกจากครู ในตอนนั้นก็คิดไม่ตกคิดไม่จน แล้วสุดท้ายก็จับทางถูกนะครับ ก็มาขายส้มตำ แล้วก็ปลดหนี้สินได้นะครับ เห็นไหมครับ การพนันเนี่ยไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นมีแต่แย่ลงจมลง ผมเคยบอกทุกคนเสมอ ย้ำทุกคลิป ถ้าใครดูคลิปของผมทุกวันเนี่ย จะจำเข้าสมองเลย ถ้าเรามีเงินในบัญชีหรือมากกว่าศูนย์ เรามีโอกาสกลับไปเล่นพนัน แต่ถ้ามันเหลือเลขศูนย์เนี่ยอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะไม่ต้องไปหามาเพิ่ม ถ้าเราหาเงินมาได้เอามาเพิ่มที่ตัวเราจับเงินสดอย่างเดียว แล้วก็ฝากคนอื่นไว้ชะลอให้มันออกช้า มีโอกาสเลิกพนันได้ แต่พวกเราก็ยังไม่ทำตามอีก พอหมดแล้วก็ไลน์มาหาผมบอกว่าพี่อ๊อฟ ทำไมผมถึงหวนทำไมผมถึงเล่น คุณเอาตู้เสื้อผ้าโอนไปหาเขาหรือเปล่า คุณเอาทีวีโอนไปหาเขาหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่มันก็คือแอปธนาคารของเรามีชื่อของเรายืนยัน แล้วชื่อของเขาด้วยเว็บพนันเห็นไหม มันเชื่อมหากัน แต่ถ้าเราหยุดวงจรนี้ด้วยมือของเรา ลบอะไรออก ให้มันอยู่คงที่ของมัน แล้วเราก็เปลี่ยนโหมดเองไปทำงานจะดีกว่าไหม เทคนิคง่ายๆ แต่มันใช้ได้ผลจริง จริงๆผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเอาเงินไปฝากไว้กับคนอื่นหรอกเงินทองมันไม่เข้าออกใครออกใคร แต่ถ้ามันอยู่กับคุณน่ะมันออกไปหาเขาอะ แล้วเราได้อะไรกลับคืนมา บางคนบอกว่าพี่อ๊อฟเขาพิมพ์ข้อความมาหาผมการพนันมีได้มีเสีย ลูกค้าใจเย็นๆก็แค่นี้ มันก็ไม่สามารถเอาไปซื้อข้าวซื้อน้ำได้ เพราะฉะนั้นเก็บเงินเก็บทองไว้นะครับทำตามที่ผมบอก แล้วคุณเหลือแน่นอน สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับ อาจารย์ท่านนี้นะครับสู้ต่อไป ไม่ต้องเครียดนะครับอาจารย์ ยังมีคนที่หมดมากกว่าอาจารย์อีก แต่อยู่ที่ว่าใครคนนั้นหรือเขาคนนี้จะกล้ามาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองหรือเปล่า ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าอาจารย์ทำตามผม แล้วก็ดูคลิปบ่อยๆเปลี่ยนโหมดตัวเอง อาจารย์ก็จะหมดหนี้แล้วก็เป็นแม่พิมพ์ที่ดีตลอดไป แล้วก็พวกเราทุกคนนะครับ สู้ๆอีกไม่กี่เดือนโบนัสจะออกแล้วเดี๋ยวเราก็เป็นคนใหม่มีเงินนะครับมีอนาคตที่ดีกันต่อไปทุกๆคนนะครับผมโอเคนั้นผมต้องขอจบคลิป EP ที่ 92 ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ